เพราะผมคิดว่าสวรรค์กับผมนี่มันห่างกันมาก
อืมอืม
มันไม่น่าจะมันจะไม่น่าจะเอื้อมถึงอ่ะ
อืม
ผมผมกลับไป บูชาศรัทธาอะไรที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับนรกอ่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ พี พี Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะกับช่วงรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่โอ้โห อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็เล่าไปค่อนข้างที่ขำกากเลยนะขำกากเหมือนกันอ่ะแต่มาตอนนี้ อี พี นี้เนี่ยเป็นอย่างนี้พี่ล่าสุดเนี่ย พี่ก็ไปออกรายการกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมผมก็ไปด้วยไปเจอกัน
อ่าครับผม
และพี่มีโอกาสคุยกับเขามากมายคนดูในรายการของเขานี่เยอะมากเลยนะ
อ๋อครับครับ
เขาว่าพี่มีคำถามดีเขาตอบดีพี่มีกระบวนการความคิดนู่นนี่นั่นดีหมด อ่ะในสายตาของพี่เนี่ยอาจารย์เบียร์เป็นยังไง
ผมว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยนะ คนที่ฟังเขาแล้วไม่เข้าใจคนที่ฟังเขาแล้วแบบว่ารู้สึกไม่ดีกับเขาอ่ะ ผมว่าเป็นเป็นคนที่ รับความจริงไม่ได้มากกว่า
อืม
เพราะสิ่งที่อาจารย์เบียร์เขาพูดนะ เขาพูดแต่ความจริงอ่ะแต่เพียงแต่ว่าเขาพูดตรงมากไปหน่อย
อืม อืม
บางทีตรงมากไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
บางคนก็อาจจะรับไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจเงี้ยอย่างที่อย่างที่เราไปเจอเนี่ยไปคุยกับเขาเนี่ย
อืม อืม
จริงๆเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นในคลิปในอะไรเนี่ย
ใช่แต่เราเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
เขาไม่ได้พูดจาอย่างนั้นจริงๆเขาไม่ใช่พูดเขาจะถามเลยว่าอ้าวที่ถามกันมาเนี่ย จะให้ตอบแบบไหน
อืม
จะให้ตอบแบบดีๆหรือจะเอาแบบด่าคือเขาสามารถทำให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่จริงเขาไม่ใช่คน ก้าวร้าวไม่ใช่คนอะไรนะคนที่ไม่คนบางคนต้องเข้าใจด้วยว่าเขาเป็นฆราวาส
อืม
เขาไม่ใช่พระสงฆ์
อืม
ไอ้สิ่งที่เขาพูดไม่ผิด
อ๋อคือกูมึงไงภาษาหยาบคายได้เพราะเขาคือฆราวาส
ได้ก็เขาเขาเป็นฆราวาสเขาเป็นคนสามัญชนเขาพูดได้แต่เพียงว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย เขาเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพูด
อืม
ในพุทธวจนะอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นสไตล์นี้คือว่ามันจะสวนทางกับความเชื่อทั้งหมด
อืม อืม
คนที่อยู่ในความเชื่อก็จะรู้สึกขัดแย้ง
อืม
คนที่อยู่ในคำสอนเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าก็จะเข้าใจอาจารย์เบียร์เขาผมดูแล้วเขาเป็นงั้นอย่างที่เรารู้ว่าเขา
อืม
เขาทำเนี่ยเขาออกรายการนั้นรายการนี้บางคนที่เขาหิวแสงเขาอยากได้เงินมันไม่ใช่ เขาเอาเงินตรงนั้นที่เขาบอกว่าเขาเอาไปเข้ากองกลาง เอาไปอ่าอะไรนะปฏิบัติธรรมของเขาอะเอาไว้เลี้ยงคนปฏิบัติธรรมของเขาเขาไม่ได้อยากได้เงินไม่ได้อยากหิวแสงอะไรเงี้ย
อืม
ผมเห็นเนี่ยใครที่พยายามจะไป อ่าพกความเชื่อทั้งหลายร่างทรงองค์เจ้าใครที่ไปปะทะกับเขาผมเห็นเสร็จทุกคน
อืม
เสร็จด้วยเหตุผลเสร็จด้วยความจริงอะไรประมาณนี้ผมที่คุยกับเขาเขาเป็นประมาณนี้อาจารย์เบียร์นะ
อืม
อย่างวันที่ผมไปถามเขาเนี่ย ผมก็ตั้งใจไปถามเขาทุกอย่างคิดกลั่นกรองหาคำถามไปถามเขาอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างส่วนตัวเนี่ยคำสอนผมก็เข้าใจ ความเชื่อผมก็ยังมีอยู่ มันอยู่กับตัวเรามันอยู่ในสังคมไทยนะทุกคนมีความเชื่ออยู่แล้ว ความเชื่อที่เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรารู้สึกดีทำให้เราอยู่ อยู่ในอยู่กับร่องกับรอยทำให้เราไปในทางที่ดีได้เนี่ย
อืม
มันก็ไม่แปลกที่จะเชื่อมันก็ไม่ผิดที่จะเชื่อถูกไหม
อืม
มีคำสอนด้วยมีความเชื่อด้วยอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะ อย่างอย่างผมก็มีความเชื่อของผม ไอ้ความเชื่อของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่
อืม
อย่างบางคนมีความเชื่อบูชาศรัทธา ทวยเทพพระเจ้าอะไรแล้วแต่เทพ เทพอะไรแล้วแต่ บางคนเขามีอย่างนั้น บูชาเทพที่อยู่บนสวรรค์บูชาอะไรพวกนี้ เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจทำอะไรแล้วมันจะรู้สึกว่าเออมีกำลังใจอะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยไปศรัทธาอะไรอย่างนั้น เพราะผมคิดว่าสวรรค์กับผมนี่มันห่างกันมาก
อืมอืม
มันไม่น่าจะมันจะไม่น่าจะเอื้อมถึงอ่ะ ผมผมกลับไปอ่าบูชาศรัทธาอะไรที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับนรกอ่ะ
เหรอโอ้แสดงว่าตอนนั้นเคยไปศรัทธาพวกผีมารซาตานอ่ะ
เออผม ประมาณนี้
เออ
ผมไปศรัทธาอะไรที่เกี่ยวข้องกับนรกอ่ะไม่ไม่ใช่พวกว่าผู้ผีปีศาจก็เป็นพวก
อ่าอ่า
อ่ะผมศรัทธาพญายมมัจจุราชยมทูตอะไรพวกเนี้ยผมศรัทธาพวกนี้เพราะผมคิดว่าวันใดวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งถ้าผมต้องไปสู่นรกผมก็ไปด้วยความศรัทธา ไม่รู้ผมคิดอะไรของผมนะ
เออ
เออผมศรัทธาผมนี้ผมจะ
พี่คิดว่าโยมทูตต้อนรับพี่อะมาที่เข้าบ้านฉันเนี่ย
อะไร ความเชื่อ
ความเชื่อ
ในความเชื่ออย่างน้อยเราก็ศรัทธาตรงนี้
เฮ้ยแปลกคนเว้ย
แปลก <laughs> ผมมีความความเชื่อของผมเป็นแบบนี้ผมจะ เคารพสักการะสิ่งเหล่านี้
อืม
อย่างในเรือนจำเนี่ยในเรือนจำเนี่ย ทุกเรือนจำเนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาจะสักการะเจ้าพ่อเจตคุป
อ่า
ถูกไหมเจ้าพ่อเจตคุปเนี่ยเจ้าพ่อเจตคุปแม้แต่ศาล ศาลหลักเมืองกรุงเทพเนี่ยยังยังต้องประดิษฐานเทวรูปไว้
อืม
เพราะว่าเจ้าพ่อเจตคุปนี่ก็คือเป็นบริวารเป็นเสนาของพญายม
อืม
มาราชเนี่ยก็คือมีหน้าที่จดบันทึกความชั่วร้ายของมนุษย์ก่อนตาย อะไรประมาณนี้นะ
อืม
กรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาจะ เขาจะนับถือมาก
อืม
เอาไว้ความเชื่ออ่ะเจ้าหน้าที่ก็ไว้ปกปักรักษาตัวเอง
อืม
ส่วนนักโทษเนี่ยถ้าเราก็มีความเชื่อว่าตรงนี้ก็จะปกปักรักษาเรา
อืม
ถ้าเราศรัทธาถ้าเรานับถืออะไรประมาณนี้นะ ผมสังเกตเนี่ย ในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยนักโทษที่มีวิชาอาคม
อืม
ขมังเวทอะไรพวกนี้นะ
อืม
ผมเห็นอยู่ในคุกไม่เคยแสดงอิทธิฤทธิ์ได้สักคน
ถ้าคนเดียวใช่
จะเป็นแปลกมาก
โดนม้านี่ร้องหมดเลยเสือเสือร้องโอ้ยโอ้ย
ผมไม่ ลอง แปลก แปลกมาเออ
เออ
ก็ผมก็เลยมีความเชื่อว่าเออตรงนี้อาจจะแบบว่ามีส่วนผมเห็นข้างนอกของขึ้นเต้นแรงเต้นกาสักยันต์ข้างในนิ่งเลย
อืม อืม
เออผมก็มีความแล้วมันจะมีแบบว่าอย่างคนเข้าคุกเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยหน้าสีหน้าแววตามจะหมองทันที
อืม
เหมือนมีอะไรครอบงำไว้อยู่
อืม
แล้วคนคุกนี่แปลกนะ ไม่เคยที่ผมติดคุกมาไม่เคยมีคุกไหนสามัคคีกันโดยทั้งหมด
อืม
หากนักโทษเป็นร้อยเป็นพันสามัคคีกันหมดเนี่ยเจ้าหน้าที่เอาไม่อยู่
อ่า
ถูกไหมผมไม่เคยเห็นความสามัคคีในเรือนจำมันจะแตกเป็นบ้านบ้านเป็นแตกเป็นหยดผมว่าบางทีในความเชื่อไอ้สิ่งเหล่านี้แหละ มันจะเป็นลักษณะนี้ ผมมาไปเอ่อเคยไป อ่ะอย่างอย่างอย่างสมมุติอะ เคยสังเกตไหมนักนักโทษที่ที่เขาเรียกว่าออกศาลน่ะ
อ่า
ถ้าหน้าผากดำเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงนะ ตัดติดแน่ ประหารแน่ มันจะเป็นอย่างนี้จริงแต่นักโทษคนไหนที่ใกล้พ้นโทษหน้าตาจะผ่องใส เออมันเป็นอย่างนี้จริงนะผมผมมีผมสังเกตอย่างเงี้ย แล้วก็มีไอ้ความเชื่อผมก็มีแบบว่าอย่างสมมติ ผมไปอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่งนะเป็นพวกชีวประวัติพวก นักเลงรุ่นเก่าๆผมไปอ่านจังหวะเนี่ยผมไปอ่านเจอตรงนี้ ชีวประวัติพวกนักเลงเก่าอ่าสมัยนั้นมีชื่อในยุคนั้นย้อนกลับไปมากนะหกสิบกว่าปีก่อน สิงห์ซาวอย
สิงห์ซาวอย
โทษอัตราโทษสูงประหารชีวิต ก็คือว่าสู้คดีเนี่ยหลุดมาแล้วหลุดชั้นชั้นต้นหลุดมาแล้วเนี่ย ชั้นอุทธรณ์เนี่ย คือคือมั่นใจไงก็ต้องหลุดเพราะหลุดมาแล้วชั้นหนึ่งอัยการอุทธรณ์เชื่อว่าน่าจะหลุดแต่จังหวะนั้นเนี่ยไปตัดสินใจ ไปติดน้อง ไปติดเหลือง ไปติดเหลืองไปเลี้ยงน้องไปอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยพอพอขึ้นศาลไปเนี่ยแล้วแพ้คดี เขาก็มีความเชื่อว่าหรือ เจ้าพ่อเจตคุปนั้นไม่ชอบเรื่องบัตรสี ประมาณนี้นะเขาไม่คุ้มครองอะไรมันแล้วหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตด้วยเรื่องน้องนั่นแหละแทงกันตาย ก็เลยมีความผมก็ไปอ่านเจอนี่ผมก็เออใช่เว้ยถ้าเราทำเรื่องบัตรสีเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะไม่คุ้มครองเราในความเชื่อผมนะประมาณเนี้ย เนี่ยแค่ผมไปอ่านเจอหนังสือนะผมก็เลยจะไม่ค่อยมีพฤติกรรมในคุกในเรื่องบัตรสี ถ้าคนเคยเจอผมในคุกกี่รอบกี่รอบจะถ้ารู้จักผมจริงนะ ผมจะไม่ไปยุ่งกับพวกนี้ ผมจะไม่ไปไปในทาง ทางเรื่องสายเหลืองเรื่องอะไรเงี้ยผมดูผมถามตัวเองไงไอ้กูเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่หว่าใช่ป่ะ เรามีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศหรือเปล่า ก็ไม่ได้เป็นนี่หว่าใช่ป่ะบางคนนะไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ยอย่างในเรือนจำมันอยู่นานๆอยู่เป็นนานๆมันจะมองผู้ชายสวยเลยก็มีนะ แต่ว่าบางทีมันก็เป็นเพียงแค่ค่านิยมบางอย่างค่านิยมอย่างหนึ่งที่มันจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นว่าการติดคุกเนี่ยมันเป็นการแสดงออกถึง ความเป็นผู้ชายเว้ยแสดงออกถึงความอ่อนแอไม่ได้เว้ยการแสดงออกถึงความเป็นผู้ชายก็คือว่า <coughs> ต้องบู๊ต้องแรงต้องปะทะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยกูเป็นผู้ชายเว้ยกูกระดุยหมดเว้ย เป็นแค่การแสดงออกเท่านั้นคือเรา ไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างนี้นี่หว่าผมก็เลยเลือกที่จะไปงั้นแต่บางทีผมเล่าเรื่องอย่างเงี้ย เล่าเรื่องเอ่อกระเทยเรื่องอะไรผมเล่าละเอียดเนี่ย ผมเป็นนักเล่าอ่ะ ผมก็ต้องเล่าออกมาที่มันละเอียดเนี่ย บางคนก็อินนะเอ้ยผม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 ไปอะไรกับเจ๊พรหรือเปล่า ผมไป โอ้ผมทำใจไม่ได้ ภาพมันติดตาอะไรประมาณนี้
เออ
คือมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ไอ้อย่างผมมีความอ่าความเชื่ออย่างหนึ่งนะ อ่า เป็นความเชื่อแบบแบบ แบบไม่น่าไม่คาดไม่ถึงนะ
อืม
ทุกวันนี้ผมเป็นคนไม่กินเหล้านะ
อืมอืม
ผมก็จะกินก็ต่อเมื่อมันไฟบังคับจริงๆอ่ะไปสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ย ล่าสุดนี่เพื่อนผมบังคับให้กินเนี่ย
อื้อหือ
ถึงก็ต้องจ้างกันเลยนะ ผมไม่กินผมไม่กินเพียงเพราะผมไปแค่ไปแค่ไปฟังเพลงเพลงเดียวเหลือเชื่อเลย ตอนผมเรียนม.ต้นเนี่ย หินเหล็กไฟ
อืม
หินเหล็กไฟเนี่ยนักร้องนำเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์
อืม
ปฐมพงศ์สมบัติพิบูลเนี่ยพี่โป่ง แนวเพลงเขาจะเกี่ยวกับจะมีแนวแนวนี้ ชื่อเพลงสัญญาปีศาจ
อืม
เหมือนทำนองว่าเพลงเนี่ยเนื้อเพลงมันคือว่าถ้าเราตัดสินใจที่จะใช้สุราใช้สิ่งเหล่านี้นั่นหมายความว่าเราได้เซ็นสัญญากับปีศาจไปแล้ว คือเขาจะทำให้เราเนี่ย ไม่อายไม่ขัดเขินทำให้เรากล้าใช่ไหมแต่มันก็แลกมาด้วย แลกมาด้วยสุขภาพแลกกับชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราตัดสินใจกินเหล้านั่นหมายความว่าเราได้เซ็นสัญญากับปีศาจแล้ว ถ้าเราตัดสินใจกินนะมันจะให้ความฮึกเหิมให้ความกล้าความไม่กลัวเราเนี่ยแต่เราได้เอาชีวิตเราเข้าแลกไปแล้ว ผมไม่ฟังเพลงนั้นผมไม่ตีความเอายังไงไม่รู้นะผมก็เลยตัดสินใจกูไม่เซ็น ผมไม่เซ็นสัญญากับปีศาจ ทางคริสเตียนเขาก็มีความเชื่อเรื่อง
ใช่
เรื่องพวกนี้เรื่อง
ก็ ผมเป็นคริสเตียนผมเชื่อพระเจ้าใช่ไหมฮะ ผมดื่มเหล้าเนี่ยผมควบคุมตัวเองไม่ได้ พอผมกินเหล้ากินเบียร์เนี่ย เกิดความกล้าทำอะไรที่บ้าบิ่นไม่สนอะไรแต่พอส่างมาปุ๊บเสียใจกับสิ่งที่ทำไปมันเป็นจริงเพราะว่า
ใช่
เราควบคุมมันไม่ได้แล้วพ่อผมก็ควบคุมไม่ได้เออทางคริสเตียนเป็นอย่างนี้จริง
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
นั่นผมก็เลยเนี่ยไม่กินเหล้าไม่อะไร แค่บางทีผมไม่ได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนิดหน่อยแต่มันเป็นผลดีต่อชีวิตเรา
เออ
เป็นประมาณนี้นะ
นี่คือกระบวนการความคิดของพี่เอิญนะไม่ธรรมดา เออก่อนเราทำรายการพี่เอิญไม่เคยพี่เอิญกับผมมันมีความเชื่อที่ต่างกันเราเราอยู่ด้วยกันผมจะอธิษฐานเสมอสมมติก่อนทำรายการพี่เอิญขออนุญาตนะครับผมอธิษฐานกับพระเจ้าที่ผมเชื่อ ไม่ได้รู้สึกเฮ้ยอะไรวะอันไม่เคยนะคือต่างคนต่างมีความเชื่อที่แตกต่างกัน
ใช่
ถ้าวันไหนมีโอกาสเรานั่งคุยกันอยากจะรับรู้อะไรเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับทางศาสนาเราก็คุยกันคุยกันฉันมิตร
ใช่
ไม่ใช่ของพี่ปลอมของผมจริง
ของนี่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ดูดิพี่เอิญบูชาอะไรนะ
อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับนรก
เออเพราะฝังไม่ได้ไปนรกเดี๋ยวเขาจะได้ดูแลใช่ไหมฮะคือเป็นเรื่องของความเชื่อความเชื่อเถียงกันมากทะเลาะกันตาย
ใช่ใช่มัน
ถูกไหมฮะอืม
เขาไม่ได้เอาไว้โต้แย้งกัน
อืม
มันอยู่ที่ว่าใครเชื่อแล้วรู้สึกดีใครเชื่อแล้วชีวิตมันไปได้มันไปได้ดีอ่ะ
อืม
ก็เชื่อมันก็ไม่แปลกมันก็ไม่ผิดอะไรอะไรมัน
อืม งั้นเอาความดีมาอยู่ด้วยกันดีกว่าแล้วก็
ใช่ครับ
รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยอมรับซึ่งความเชื่อของกันและกันถ้ามันไม่ได้สุดโต่งจนเป็นโอ้โห
ใช่
ก็หาจุดร่วมไปด้วยกันให้ได้เป็นเพื่อนกันให้ได้ผมมั่นใจว่าสามศาสนาสำหรับผมนะผมคบได้หมดไม่ต้องสามศาสนาทุกศาสนานะครับถ้าเราอยู่ด้วยกันน่ะผมอยู่ได้หมดเพราะผมถือว่าความรักยิ่งใหญ่สุดแต่เราจะไม่ยัดเยียด
ใช่ อืม
ผมไม่ใช่คนชอบยัดเยียดถ้ามีโอกาสผมพูดเรื่องพระเยซูได้ผมก็จะพูดแต่จะให้ผมแบบเฮ้ยเฮ้ยเจอปุ๊บเฮ้ยฉวยโอกาสผมไม่ใช่คนลักษณะแบบนั้นแล้วผมก็ไม่ได้ชอบคนที่จะมาลักษณะยัดเยียดความเชื่อของของเขาเองให้กับเราเราก็ไม่ชอบงั้นเราไม่ชอบแบบไหนเราก็จะไม่ทำแบบนั้นแต่เราจะพูดถึงความดีซึ่งกันและกันเออพี่เอิญดีนะทำกระบวนการความคิดทำไปเล่นไปนะ
อืม ใช่ มันยังมีอีกอย่างอ่ะอย่าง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 ทางทางพุทธนะ
อืมอืม
ที่ผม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 ว่าอันนี้ดีนะ เขาเรียกพรหมวิหารสี่
อืม
พรหมวิหารสี่ก็คือคุณธรรมสี่ประการเป็นเป็นเป็นคุณธรรมของพรหมชั้นสูงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมนุษย์อย่างเราก็สามารถทำได้ถ้าเรามีตรงนี้ชีวิตเราจะจะไม่ทุกข์หรอก
อืม
เมตตาเนี่ยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หากเรามีความเมตตาเนี่ย เราก็จะไม่รู้สึกรังเกียจใคร
อืม
เราก็จะมีความรักให้ใครเหมือนคริสเตียน
อืมอืม
ถ้าเรามีความรักให้ใครเราก็จะไม่เป็นทุกข์คือเราจะไม่รู้สึกรังเกียจใครไม่รู้ไม่รู้สึกต้องไปดูถูกเหยียดหยามอะไรใครอันนี้คือเมตตา
อืม
ถ้าเรามีความกรุณาเราจะไม่รังแกใคร เราจะไม่ไปทำร้ายใครไม่อะไรใครเพราะเราจะมีแต่ความสงสารให้เขาอันนี้ก็ดีถูกไหมส่วนมุทิตาเนี่ยอันนี้บางคนเนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญเลย
อืม
มีนะบางคนที่แบบว่าเห็นคนอื่นเขามีความสุข เห็นคนอื่นเขาได้ดิบได้ดี เป็นทุกข์
อิจฉา
ใช่ไง
อิจฉาเขา
ก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วตัวเองเป็นทุกข์ซะงั้น
เออ
คนอื่นเขามีความสุขได้ดิบได้ดีแต่เป็นทุกข์อันนี้คือขาดมุทิตา
อืม
ถ้าเรามีตัวเนี้ยเราจะไม่มีความรู้สึกอิจฉาอะไรใคร
อืม
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยคือว่า อุเบกขาคือเราปล่อยวาง
อืม
คือว่าคนเนี้ยมันเกินที่จะช่วยแล้วคนเนี้ยมัน เราช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นทุกข์ไปอะไรกับเขาคือมันสุดทางแล้ว มันช่วยไม่ได้แล้วเราก็ต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างเราไปยุ่งไปอะไรไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางถ้าเรามาเก็บไว้มันจะเป็นทุกข์นะ
อืม เออ
ก็เนี่ยอันนี้ผมว่าดีนะ
อืมอืม
อันนี้ผมว่าดีนะ
เออนี่กับพี่เอิร์นนะพี่เอิร์นวัดใหญ่ได้ทุกเรื่องนะเรื่องศาสนาก็คุยกันได้คุยเพื่อให้คุยกันได้
ได้เราคุยกันได้คุยกันได้
ทำเป็นเล่นไปนะ
ใช่
โอ้โห เอ้า นอกจาก ความเชื่อ ของพี่ที่มันดูเขาเรียกว่าผิดแปลกถูกไหมแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตพี่
ไม่ได้ทำให้เรา เรากลับรู้สึกดีด้วยคือเราจะไม่ทำตัว ให้มันบัดสี
อืม
เราจะไม่ทำตัวให้เราหมอง
อืม
เราจะไม่ทำตัวให้เราแย่ไปกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
เราไอความเชื่อตรงนี้ผมว่ามันมันก็ส่งผลดีกับเรา
อืมผมชอบตรงที่พี่บอกว่าถ้าพี่มีความเชื่ออะไรที่มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย พัฒนาไปดีไม่หลอกลวงคนไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาเปรียบคน
อืมไม่อะไรคน
ก็ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันใช่
เออเออเอออ่ะสุดท้ายก่อนจะจบตอนนี้ฝากอะไรสักนิดนึง ที่จะเป็นแนวคิดสำหรับเพื่อนๆเรานะตาม YouTube ที่เขาชอบเราอ่ะเออเผื่อได้แนวคิดไปปรับใช้กับชีวิตเอออันนี้ดี
ก็คือว่า เรา พูดถึงเรื่องความเชื่อนะ
อืมอืม
ก็อย่างที่บอกเราเชื่ออะไรเนี่ยเชื่อได้แต่อย่าไปถึงขั้นงมงายอย่าไปเชื่อแล้วมันเชื่อแล้วมันเชื่อแล้วมันมีผลเสียเนี่ย
อืม
ก็เอาไปคิดดูว่าเชื่อแล้วมันมีแต่ผลเสียเสียเงินเสียทรัพย์อย่าไปเชื่อดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเราไอความเชื่อของเราไม่ว่าเราจะบูชาอะไรสักการะนับถือแล้วแต่ถ้ามันเชื่อแล้วมันส่งผลดีต่อชีวิตเนี่ยอันนั้นเชื่อไปเถอะ
อืม
ไม่เสียทรัพย์ไม่เสียเงินไม่
อืม
ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนั้นเชื่อไปแต่ถ้าเชื่อแล้วมันมีข้อเสียเมื่อไหร่เนี่ยถือว่ามันไม่ใช่แล้ว
อืม อืม
อันนั้นอย่าไปเชื่อดีกว่า
เออชอบนะความเชื่อนะ ไม่ใช่เป็นงมงายเออเชื่อไม่งมงายคนละเรื่องเอาเอาละฮะงั้นก็ขอจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้กับพี่เอิร์นวัดใหญ่นะฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่เดี๋ยวมาต่อตอนหน้าว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรกันรับรองตอนหน้าเนี่ยฮาแน่นอนฝากติดตามครับ
เชื่อ ใช่คนละเรื่อง